สวัสดีค่ะ วันนี้มาม่าบูพาพวกเรามาให้รู้จักกับเมืองโซสท์นะคะ เมืองโซสท์นี้นะคะจะอยู่ระหว่างพานาบอลและดอร์ทมุนด์ค่ะ เมืองโซสท์นะคะ มีประชากรประมาณเกือบ 50,000 คนในเวลานี้ค่ะ โซสท์เป็นเมืองเก่าและมีขนาดเล็กที่คนเยอรมันชอบมาพักร้อนที่เมืองนี้ค่ะ ในอดีตกว่าพันปี เมืองโซสท์นี้นะคะ มีความสำคัญอย่างยิ่งในยุโรปกลางค่ะ และถ้าหากต้องการกล่าวย้อนหลังกลับไปในอดีตสมัยยุคหินนั้น โซสท์ได้ขุดพบหลักฐานทางโบราณคดีเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาเชิงเส้น ซึ่งมีอายุประมาณ 5,000 ถึง 5,500 ปีก่อนคริสตกาลนะคะ โซสท์เป็นภาษาของชนเผ่าเกมาเนียน ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชาวเยอรมนีค่ะ โซสท์ในภาษาเกมาเนียนหมายถึงจุด point ตำแหน่ง หรือสถานที่ที่ผู้คนสร้างบ้านนะคะ โซสท์มีความพิเศษต่อประเทศเยอรมนีก็คือ กฎหมายเมืองโซสท์ในอดีตนะคะ เป็นกฎหมายแรกของประเทศเยอรมนี ที่ได้มีการรวบรวมกฎหมายทั้งใหม่และเก่า ซึ่งได้จัดทำขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษรและเป็นเอกสารเพื่อสืบต่อกฎหมายการปกครองจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันค่ะ เมืองโซสท์นี้ในอดีตถือว่าเป็นเมืองขนาดใหญ่ของนอร์ทไรท์เวสต์ฟาเรนค่ะ ในปีคริสตศักราช 1845 43 โซสท์มีประชากร 8,750 คนค่ะ ซึ่งในเวลานั้นมีจำนวนประชากรมากกว่าเมืองดอร์ทมุนด์ค่ะ ซึ่งตอนนั้นดอร์ทมุนด์มีประชากรเพียง 7,650 คนเท่านั้นค่ะ แต่ทว่าณปัจจุบันเมืองดอร์ทมุนด์มีความเจริญและขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจค่อนข้างมาก ทำให้ดอร์ทมุนด์ณปัจจุบันเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่มากกว่าโซสท์หลายเท่าตัวค่ะในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนั้น โซสท์ถือว่ามีเศรษฐกิจที่ดีอย่างมากค่ะ เนื่องจากโซสท์มีการพัฒนาอุตสาหกรรมเกี่ยวกับด้านอาหาร รวมถึงโรงงานน้ำตาล และมีการพัฒนาการแปรรูปเหล็ก ซึ่งในครั้งนั้นโซสท์มีสถานีขนส่งสินค้าอำนวยความสะดวก ซึ่งมีผู้คนมาใช้แรงงานในการขนส่งสินค้าด้านอาหารที่สถานีรถไฟโซสท์กว่า 2,000 คนในเวลานั้นค่ะ แต่ทว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้น โซสท์ตกเป็นเป้าหมายในการทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรค่ะ เนื่องจากโซสท์เป็นแหล่งอุตสาหกรรมผลิตอาหารที่สำคัญในเขตนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนค่ะ ด้วยการระดมทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรที่ต้องการตัดขาดแหล่งเสบียงและแหล่งขนส่งสินค้าต่างๆของโซสท์นั้นบ้านเรือนกำแพงเมืองและสถานที่ต่างๆของโซสท์จึงถูกทำลายไปกว่า 60% ค่ะ ณ ปัจจุบัน บ้านเรือนเก่าหลายหลังของโซสท์มากกว่า 600 อาคาร ได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นบ้านโบราณของเยอรมนีเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละค่ะวันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ